ครับผมเดี๋ยวสิพามาเฮ็ด เมนูเด็ดครับอ่อมขี้เหล็กเขย่าโลก หลังเลิกงานนะครับ เดี๋ยวนะครับผมเราก็มาต้มหมูไว้ก่อนนะครับให้มันสุกๆซี่โครงหมูครับ แล้วก็มีเกลือครับส่วนเครื่องปรุง นะครับ พริกแล้วก็ ข้าวมาครับ ตามด้วยน้ำยะนางครับ และก็ กระเทียมแล้วก็หอมครับ ขาดบ่ได้ก็คือ ขี้เหล็กครับ ต้มไว้แล้วครับ เดี๋ยวเหลือส่วนประกอบครับ เดี๋ยวสิมาปรุงให้เบิ่งนะครับครับผมใส่น้ำยะนางไว้แล้วครับ ใส่น้ำยะนาง เดี๋ยวตามด้วยนี่ครับ หอมกระเทียมครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็ตำครับ นี่คือขี้เหล็กที่เราต้มแล้วครับต้มออกสามน้ำครับบ่ให้มันขม ตำใส่ข้าวเบื่อครับพริก ตำให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุงครับ บ่มีอิหยังมากมายครับ อ่อมขี้เหล็กเขย่าโลก เขย่าโลกเพราะว่าตำมันเสียงดังนะครับ ครกมันเสียงดัง <laughs> เลยได้ฉายาว่าอ่อมขี้เหล็กเขย่าโลกครับ นี่นะครับ คนเข้ากันนะครับ ก็สิเอาลงหม้อครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับคนจน ใส่โทรศัพท์ครับถ่าย ช่วงโควิดครับ ช่วงโควิดนี่ก็แย่ครับแต่ละคน นะครับเฮ็ดกับข้าวกินเองครับ เอาขี้เหล็กลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเรารอปรุง ถ่ายปรุง ครับ ตอนนี้เอาขี้เหล็กลงเลยครับ น้ำยะนางขี้เหล็กครับ กระดูกหมู น่าจะอร่อยระดับโลกครับ เพราะว่าซิมเองนะครับ บ่มีหยังมากมายครับ คือผงชูรส ใส่นิดหน่อยครับ นิดหน่อย พอเกลือเฮาก็เติมลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาก็เล็กๆน้อยๆ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็หน้าตาออกมาแบบน่ากินแล้วครับ โอ้ ต้องชิมแล้วครับ ต้องชิมแล้ว ชิมแล้วครับ ชิมแล้ว โอ้ สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆ